นี่นะครับผมพลายอ๊อดนะครับวันนี้เราก็จะมาดูว่าหมัดช้างเป็นยังไงนะครับ นี่เราต้องดูหมัดก่อนว่ามีหรือเปล่าครับผม ก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับพลายอ๊อดนะฮะ นี่ฮะเราจะตรวจดูตรง หมัดช้างก็จะอยู่ตรง ขอบหูช้างอะไรนะครับผม นี่นะฮะก็จะเห็นนะครับ ว่าหมัดช้างก็ เดินได้นะครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับผม ไหนเอ่ยออสแอล นี่นะครับผม เล็กมากนะครับ นี่นะครับ หมัดช้างที่เดินได้เห็นไหมครับเดินเดินอันนี้เป็นผิวหนังช้างนะครับผม อันนี้เราจะใช้เครือสะบ้านะครับ คลอกนะครับผม หมัดช้างนี่ก็จะมีตัวผู้กับตัวเมียนะครับซึ่งจะ แล้วก็เกิดลูกหลานนะครับไข่ตรง ขนช้างอย่างนี้นะครับเป็นขนนะฮะครับ ก็จะอยู่เกาะกินผิวหนังช้างนะครับผม ถามว่าตัวเล็กไหมครับตัวเล็กมากนะครับแล้วก็เยอะนะครับจำนวนเขานะครับแพร่เชื้อ มีไข่ด้วยนะครับการที่ใช้เครือ เครือสะบ้านะครับ ทำความสะอาดผิวพรรณเขาครับก็จะทำให้หมัดหมัดนี้นะครับหลุดออก จากผิวหนังช้างนะครับแล้วก็ ช้างก็จะไม่ถูคันนะครับผม ถูคันน้อยลงนะครับ เรามาดูกันนะฮะว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ฮะ ก็เดินได้นะครับผม นี่ฮะ นั่นไงครับอันนี้ตัวเล็กตัวใหญ่ครับนี่ฮะเดินได้ครับวิ่งนะครับหมัด อันนี้เขาเรียกว่าหมัดช้างนะครับผมนี่ฮะตัวใหญ่อยู่ นะครับนี่ฮะ ก็จะมีขาเดินเดินได้นะครับผม กัดกินช้างนะครับก็แพร่พันธุ์นะครับตรงรู ตรงที่รูเอ่อขนช้างนะครับก็จะวางไข่นะครับผม แต่วันนี้เราจะขจัดเขาให้หมดเลยนะครับผมโดย ไพไพออสนะครับสบายตัวสบายเนื้อสบายตัวนะครับผิวพรรณสวยขึ้นนะครับผม โอเคครับไปเลยนะครับ นี่ครับเครือมาบ้าที่เราเครือสะบ้านะครับผมแช่ให้เกิดฟองก่อนนะครับ นี่ฮะ พอเกิดฟองปุ๊บเราก็จะไปอาบ น้ำให้กับพลายอ๊อดนะครับผมเพื่อบำรุงผิวแล้วก็ ฆ่าหมัดช้างที่อยู่ในตัวช้างด้วยนะครับผม โอเคตอน ออกไปเลยนะครับตอนแรกเราก็ต้องอาบน้ำให้เปียกก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอาเครือมาบ้าทาเนื้อทาตัวช้างนะครับผมเลยนะครับผม เอาดิ เอาดิ เอาเลยครับ เอาดิเอาดิ เอาดิ ลงดิลง ลงลงลง ลง นะครับพี่อันนี้ เอาลงดิเอาลงดิ ลงดิ ก็ ต้องล้างให้สะอาดหมดจดนะครับผมเอาลงดิ ลง ลงดิเอา ลงดิ ลงดิ เอาดิเอา เอานะครับเอาดิ นี่ฮะเครือมาบ้าที่เราจะต้องใช้นะครับผม นี่ฮะ ก็ขยี้ให้เกิดฟองก่อนนะครับ แล้วก็เอามาทา เท้านะฮะ เปลี่ยน เดี๋ยวเราไม่อยาก เปลี่ยนนะ นี่ฮะ ตรงข้อคอ ก็ทั่ว ให้ทั่วตัวนะฮะ อะไรเหรอ มีอะไรปั่นด้วยนะปั่น เอาเอาลง เอาดิเอา เอา เอาดิเอา เอา เอาดิ เอา นี่นะครับก็ หาให้เกิดฟองไหมครับ เราก็จะทาตรงที่เขาคิดว่าหมัดช้างจะอยู่ตรงบริเวณไหนนะครับผม บางทีก็อยู่ตรง โคนหางนะครับ ตรงนี้ แค่ไปเลย นะฮะ เนี่ยถอยถอย เนี่ย ถอย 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 เร็ว เอาละครับผมเนี่ยครับนะถอย เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ นี่นะ แล้วก็นี่ฮะ เอาใช้ได้หลายครั้งนะครับผม เราจะเอาน้ำเทนะฮะ ก็เราก็รอประมาณห้านาทีนะครับ แล้วก็ล้างออกอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ เวลาห้านาทีแล้วนะครับ เราก็ได้เวลาที่จะล้างออกแล้วนะครับผม นี่นะครับ รอหน่อยเฮ้ย เห็นไหมเฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม เฮ้ยนะมึง ก็ล้างออกนะครับ ล้างออกให้หมดเลยนะครับผม เราก็จะได้สีผิวที่ นะครับผมเอาลงไปเฮ้ยเฮ้ย เอาลง ลงเฮ้ย เอาลง ลง เอาลงดิ ลงดิลง เดินลง ลง ลงดิ เอาละครับเราต้องล้างข้างบนด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ก็จะเกิดเป็นฟองนะครับผม แล้วแต่จะ เนี่ยฟองนะครับผมเครือสะบ้านะครับขจัด ผิวพรรณช้างจะได้สวยนะครับ ก็ใช้ได้หลายวันนะฮะจะใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ต้องล้างนะครับ นี่ฮะ เอาดิเออ เอาละครับดูดูสะอาดไหมครับดูผิวพรรณสวยนะครับผม เอาดิเอา เอาเอา เอา เดี๋ยวดิเว้ยเอาดิ เอาดิเฮ้ย เอาดิ เอาลง เอาดิเอาลง ครับ เดินไปเดิน เดินเดินไป เดินไปเดิน เอาเดิน เดิน นี่ นะครับช้างมา เฮ้ยห้ามกิน ไม่ได้ครับอันตราย อันนี้ไม่แนะนำให้ช้างกินนะครับ ก็อันตรายหน่อยนะครับผม เอาดิเอา นี่ครับผม มาถอย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ อ่าถอย นี่ครับรอไหมครับผม ครับบนตรงไหนครับบนครับ ครับดิครับ ครับดิ นี่นะครับผมผิวพรรณเป็นไงบ้างครับนี่ฮะ เป็นเครือสะบ้านะครับก็เอาไว้ใช้หลายๆรอบนะครับ เราทำครั้งเดียวก็ แช่น้ำนะครับผมแล้วก็ใช้ต่อได้เรื่อยๆนะครับจน ผิวพรรณช้างครับแล้วก็หมัดที่อยู่กับช้างเนี่ยหลุดออกหมดเลยนะครับไม่วางไข่นะครับผม โอเคนะครับไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ลาออสห้ามกิน โอเคนะครับผมนี่ฮะพลายอ๊อดนะครับผมสุดหล่อ ครับ ต้น ตามเสียง ครับมาเร็ว